แขกรับเชิญเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งตำนาน คือเขาเป็นเจ้าของเพลงดัง
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า ชอบไหมชอบไหมอีกดอกอีกดอกอีกดอก
แอนเขาคุณค่ะ <laughs> มาแบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเลยตัวนึกออกว่าปีนี้อยู่เก้าปียังนิ่งอยู่เลย รับน้ำชุดที่เก้าถ้าไม่ประสบความสำเร็จแยกทางแยกทางออกรถ บี เอ็ม มาแล้วโอ้โห
โอ้โห
คนแรก บี เอ็ม
โอ้โห
สี่เดือนน่ะไม่ได้จ่ายไฟแนนซ์น่ะก็เจอเข้ารถไปแน่นอนเอาปลาดุกปลาช่อนที่เขากำลังจะทุบหัวตามหน้าเขียงอ่ะเอาไปปล่อย
แบบ ปล่อยปลา แล้วปล่อยอยู่ห้าหกปี
ทีนี้ประเดประดังเข้ามาเข้ามาเข้ามาแบบทำงานไม่ทันก็เลยต้องหยุดตัวเองเพราะว่าเราร้องอยู่แล้วเราหงายท้องไปเลย พระงามจังเลยท่านคะจะไปไว้ไหนเอาของอาภาพรไง แต่งวดนี้บาดเจ็บนะได้ข่าวว่าเออหยุดละ
โอ้ล่าสุด หยุดแบบหยุดเลย
สิบห้าวันสิบห้าวัน
สิบห้าวันเริ่มใหม่
อีแวดเหรอ
เออสักหน่อยแม่
โอ้ยเปรต ยิ่งยงต้องบอกเลยว่าพี่ยงเนี่ยเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่น่ารักสิริพรตั๊กเป็นคนที่ทำงานดีมาก
เซรี สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับโต้ดณ์เริ่มเลอ วันนี้อยู่ที่ Coffee Bean by ดาวเอกมัย สิบสอง วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ชอบ คือเขาเป็นเจ้าของเพลงดัง ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอล ยี่สิบหกอกสามสิบห้า
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
ไม่ว่าจะเป็นชอบมา
ชอบไหมชอบไหม
ไม่ว่าจะเป็นอีด็อกอีอี
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
มันคือสไตล์เราอยู่แล้ว อยากเจอเขามาก เพราะว่าเราชื่นชม งั้นเดี๋ยวไปเจอกันเลยกับเชฟบ๊ะตืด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 อย่างนี้ได้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันข้างในป่ะ มาแล้วนะครับ แขกรับเชิญของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แอนเขาคุณค่ะ เอางี้
ไม่โต้ดณ์เป็น เอฟ ซี แม่ เพราะว่าแม่คือยุคตำนาน แม่อยู่ในวงการมากี่ปีละ
มันสามสิบอัพอะ
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีอะ
แล้วแม่มายุคแรกๆของลูกทุ่งเลยอ่ะ
อารมณ์นั้นเลยต้องบอกว่าอยู่มาแบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเลยตัวนึกออกว่าอยู่มาห้าปีก็ยังนิ่งนักร้องรุ่นใหม่มาเข้ามากันสองปีสามปีมีชื่อเสียงหาเงินเรียกเงินได้ละอีนี่อยู่เก้าปียังนิ่งอยู่เลย
เออ
จนเจ้านายเรียกมานี่ที่มานี่สิมานั่งคุยบอกรับน้ำชุดที่เก้าถ้าไม่ประสบความสำเร็จแยกทางแยกทางเราก็นั่งคิดถามว่าโกรธก็ไม่มีโกรธแต่ใจเสียชุดเลิกราคาเนี่ยเขาเรียกมาคุยเลยไอ้เราก็คิดว่าเรามีเงินอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเรากะว่าเราอาจจะขายบ้านแล้วก็ไปทำร้านเสริมสวย
คือแม่ออกหนึ่งถึงแปดมาแล้วมันเงียบกริบเหรอแม่
นิ่งไปอาศัยดังยิ่งยงเขากำลังดังสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองตอนนั้นก็ไปร้องเพลงแก้กับเขาก็คือเสียงคนจากสมศรีอ่ะไปร้องก็ไปเกาะเขาดังอยู่แป๊บเขาก็แยกไปเดินสายเองที่นี่เรายังไงล่ะออกรถ บี เอ็ม มาแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้โหตั้งแต่สมัยนั้น
คันแรก บี เอ็ม อีดอก
โอ้โห
คันแรก
สุด
บี เอ็ม โต๊ดคิดดู
สุดสุด
ไม่ได้สำนึกดูกะลาหัวตัวเองเลยแล้วก็ซื้อทาวน์เฮาส์
บี เอ็ม กับทาวน์เฮาส์มาพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยขับรถหนีสี่เดือนไม่ได้ผ่อนเขาเนี่ย
คือหนีหนีในการที่จะจ่ายเงินที่จะผ่อน
หนีไฟแนนซ์หนีไฟแนนซ์ไปพุทธมณฑลไปซื้อปลาตามท้องตลาดอะแปดสิบบาทร้อยหนึ่งเอาปลาดุกปลาช่อนที่เขากำลังจะทุบหัวตามหน้าเขียงอะเอาไปปล่อย
หนีไฟแนนซ์ แบบ
ไฟแนนซ์เพื่อไปปล่อยปลา
ปล่อยปลา แล้วปล่อยอยู่ห้าหกปีแล้วมันหนีจนเคลียร์เมื่อไหร่อ่ะ
ก็จนเลิกแล้วค่ะประสบความสำเร็จไง
โอ้
สี่เดือนน่ะไม่ได้จ่ายไฟแนนซ์น่ะถ้าเขาเจอเขาลดไปแน่นอนพอเลิกแล้วค่ะดังปั๊บเลิกแล้วค่ะแต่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 ออกเทปออกวันละสามสิบม้วนน้อยมากมันต้องออกเป็นพันเป็นหมื่นทีนี้เราก็ไปนั่งรองานเพื่อนพึ่งพาเนี่ย
อ่า
ไปตั้งแต่หกโมงเย็นได้ร้องตีสอง
โอ้โห
ตลกเนี่ยเขาก็จะเอาเพลงเนี้ยไปใส่ขนน่ะ
ใส่ปีกปีกคนคน
แล้วขึ้นได้เลิกแล้วค่ะแล้วก็แต่งเป็นอาภาพรหนูรู้แล้วก็สิบกว่าคณะแล้วทำไมเพลงไม่ดังวะหลังจากงานนั้นเสร็จปั๊บสักอาทิตย์หนึ่งตอนนั้นวิลล่าคาเฟ่พระรามเก้าคาเฟ่คนดังมากก็คือถ้าเอานักร้องคนไหนไปร้องนะก็คือเรียกเรตติ้งได้แล้วเรียกลูกค้าได้แล้วติดต่อมาคุณคะรายการทีวีอยากออกมากไม่มีใครติดต่อเลยอยู่มาเก้าปีแล้วเขาก็ติดต่อมารายการดาวล้านดวงของพี่ไก่วรายุทธติดต่อให้ไปออกทีนี้ประเดประดังเข้ามาเข้ามาเข้ามาแบบทำงานไม่ทันหลังจากนั้นมางานไม่ได้หยุดเลยนั่นตลอดเลยคุณจนร่างกายฮีทเพราะเจ้านายรับทิ้งเก้างานวันละนะ
โอ้ โห โอ้โห
แปดงานเจ็ดงานอย่างงานน้อยๆเลยคือสามงานก็เลยต้องหยุดตัวเองบอกเจ้านายว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราร้องอยู่แล้วเราหงายท้องไปเลย
หลังจากเราเคลียร์ทาวน์เฮาส์นั้นแล้วแล้วแบบว่าเราวิ่งงานมาละแปดเก้างานจนจากทาวน์เฮาส์มาเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่กว่าวัดมันเป็นยังไงแม่มันกำเนิดมายังไงเหตุการณ์นี้
อือฮึ อ่า เออ บ้านเนี่ยจริงๆเรามีอยู่แล้วหลังนึงทีนี้บ้านข้างๆเนี่ยมาขายอ้าวก็ซื้อหลังติดกันก็เลยทุบหมดเลยเชื่อมเป็นหลังเดียวกันห้าปีก็ยังไม่เสร็จทำเสร็จแล้วเดินสายไฟวอลเปเปอร์เสร็จแล้วไม่ถูกใจทุบอีกรอบนึงคนดีก็ทำกันไหม
อืม อืม
<laughs> ก็เลยดันหลังคาให้สูงขึ้นไปจากโดมที่เห็นนะเก้าเมตร
ซิลลิ่งแม่เก้าเมตรเลยเหรอนี่นึกว่าโถงโรงแรม
โอ้ประมาณอย่างนั้นอะ
หูเป็นเพราะมีพระพุทธรูป
<laughs> เดี๋ยวก่อนโคมไฟเป็นรูปอันนี้มาเป็นรูปแบบดอกบัวน้ำหยดอะไรเงี้ยอ่าโคมไฟซื้อมาสี่หมื่นกว่าบาทสวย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 งามเลยอยู่ตรงหน้าองค์พระพอดีเลยก็คุยกับสมเด็จท่านเจ้าคุณว่าสร้างบ้านใหม่พอดีอยากได้พระประธานบอกได้เลยเดี๋ยวมาหล่อเลยหล่อให้เป็นแบบว่าของเราคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็นัดไปเอาพระอ่าบ้านเสร็จแล้วเออท่านคะหนูหล่อเสร็จแล้วหนูขอฝากไว้ก่อนนะเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จประมาณสักเดือนกว่าๆค่ะท่านก็ทำพิธีโอ้โหใหญ่โตเราก็ไปเจอนะพระตั้งตระหง่านมากเลยโอ้ยเราก็ไปกราบเนาะกราบอย่างดีเลยพระงามจังเลยท่านคะจะไปไว้ไหนอ้าวของอาภาพรไง
อ่า อ่า อ่าฮะ
พระประธานที่บ้านนะนี่เลย เหวอทีนี้เครียดแล้วสองเมตรครึ่ง
คือเบอร์นั้นเลยแล้วตอนแรกแม่ดีใจไง
เบอร์นั้นเลยโอ้โหทำไงวะนั่งคิดก็เลยบอกแล้วแล้วบ้านอะเอาไว้ได้เหรอทำไมอะทุกอย่างคุณยังอยากได้ของใหญ่เลย
อืม
รถคุณก็อยากได้บ้านใหญ่บ้านก็เอออยากอยากได้ของได้ของใหญ่เลยพระใหญ่ไม่ดีเลยก็เรียก
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่างคุณยังอยากได้ของใหญ่เลย
built-in มาทั้งหมดเลยเขาก็เลยบอกว่าโอเคก็ลองให้มาเจาะฝ้าดูแล้วแหย่เข้าไปตรงคานไหมอะไรไหมเออก็เลยทำฝ้าใหม่หมดไปอีก
อืม
สามพัน ขาดแสนหนึ่ง สวยๆถ้าคุณโทรไปได้ยินเสียงสวดมนต์หรืออะไรดิฉันไม่ได้อยู่วัดฉันอยู่บ้านค่ะ
<laughs>
สวดมนต์ให้พระประธานท่านค่ะจะถามเรื่องความรักว่างั้น
อ่ะความรักความรัก
ความรักมันเลยวัยแล้วแม่แม่ห้าสิบต้นๆแล้วเออก็ไม่แน่นะถ้ามันมีคนมาปลุกเราก็อาจจะขึ้นก็ได้นะ
เออ
แม่เป็นคนบ้างานดูแลคนเยอะเกินไปประมาณเกือบสิบครอบครัวนะ
แม่คนเดียวดูแลเกือบสิบครอบครัว
เพราะเราคิดได้อ้าววัยเจริญพันธุ์เราเลยไปแล้วถ้าเราสักยี่สิบต้นๆหรือสามสิบต้นๆอาจจะคันฮีก็ได้แม่ว่านะชีวิตตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมากเลยเรายังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้กี่วันเราจะอยู่ได้กี่ปีใช้ชีวิตทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขไปวันๆทำบุญดีกว่าเพราะตายไปก็อาจจะไม่ได้ทำบุญแล้วเพราะไม่มีลูกทำให้เราดิฉันสร้างโบสถ์มาหลังที่สี่แล้วนะ
อืม โหสาธุ
สาธุอนุโมทนากับทุกคนนะคะไม่มีคนรู้
แล้วนอกจากแม่ช่วยพระสร้างโบสถ์แล้วเนี่ย
อือหือ
แม่ก็ช่วยรัฐบาลด้วยมันยังไง
รัฐบาลรู้บ้างไหมลืมตามองเห็นอาภาบ้างไหมคือซื่อสัตย์กับรัฐบาลมากเพราะเราได้อ่านแล้วเรารู้ว่าอ๋อเงินของการซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยเขาก็ได้เอาไปช่วยกับองค์กรหลายๆองค์กรเนาะโอ้เยอะแยะมากมายก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะคุณแต่งวดนี้บาดเจ็บนะได้ข่าวว่าเออหยุดละ
อะไรนะองค์กร งวดล่าสุด หยุดหยุดแบบหยุดเลย
สิบห้าวันสิบห้าวัน
สิบห้าวันเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ แม่เคยซื้อมากสุดแม่เคยซื้อเท่าไหร่
เคยหุ้นกับเพื่อนสามแสน
แล้วงวดนั้นมันเป็นไงแม่ผลประกอบการ
โบโบ
โบ
อารมณ์เสียมากโบคุณเสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียเจ็บปวด
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย คือตั้งแต่แม่เล่นมาเนี่ยแม่ได้บ้างไหม
ได้เมื่อปีที่แล้วไม่ได้เกือบ
งวดเดียวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทั้งปี
แม่ถูกรางวัลเนี่ยแล้วแม่เอาเงินไปทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็ทำบุญเวลาได้ลาภลอยมาแบบนี้ต้องทำบุญ
แล้วแม่เคยถูกงวดหนึ่งเนี่ยสูงสุดถูกเท่าไหร่
ล้านกว่าล้านกว่า
งวดเดียวอะนะ
ดูหน้าสิอุ้
อุ้ย
ยคุณจะมาเรียกไฮนะคุณต้องเรียกคุณไฮคุณหญิงนะ
แล้วแม่เอาเลขมาจากไหน
ใกล้ตัวเลขใกล้ตัวก็คืออ่าสามตัวท้ายบัตรประชาชนสามตัวท้ายโทรศัพท์วันเดือนปีเกิดใกล้ๆตัวเนี่ยเลขมันก็จะครบวนอยู่เงี้ยแล้วมันก็ออกทุกงวดจริง
วนเหรอวน วนเหรอ แม่เลิศตรงที่แม่ไม่หาเลขแบบว่า
ๆมีมีบางทีก็อาบน้ำอาบน้ำอยู่สระผมผมร่วงวนเป็นเลขแปดตั้ง เลขแปดเอามีเลขสองมาอันแน่อยู่คู่กันอีดอกแล้วออกตรงเป๊ะเลย
แม่ฮายอายุตอนนี้ห้าสิบสามใช่ไหม
อืม ห้าสิบบวกละ
ห้าสิบบวกแล้ว
ต้นต้นละ
แล้วแม่ยังเปล่งปลั่งยังแบบเชฟบ๊ะอยู่เลยอะแม่ดูแลตัวเองยังไงอะตั้งแบบหัวจรดเท้าแบบผิวพรรณเอยผมเอยอย่างเงี้ย
อืม โหต้องดู โตต้องบอกเลยนะว่าต้องดูแลตัวเองอย่างแรงเลยเพราะว่าด้วยวัยเราเนี่ยก็คือเลขห้าเนี่ยมันเป็นเลขที่วัยทองแล้วนะก็คือพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างที่เขาว่ากันแบบนี้แล้วก็ผมอีกคุณขาผมเพื่อนเพื่อนมาเนี่ยโอ้โหขาวกันแบบว่าเขาก็ต้องใช้
อืม แหนบแหนบดึงถอน
อ๋อต้องบอกเลยว่าเรื่องผมเนี่ยถ้ามันขาวปั๊บคือมันแก่เลยนะ
ผมแม่คือแบบสาวสะพรั่งมากนะเพราะว่าดำมาก
ใช่ไหมก็ต้องดูแลนิดนึงคุณขา
แม่ดูแลยังไง
ต้องบอกเลยเรื่องผมขาวเนี่ยเพื่อนๆเยอะมากแล้วก็แนะนำหลายๆคนนี่เลยค่ะที่รักขาโกแฮค่ะแม่เป็นคนชอบผมสีดำมีทั้งหมดสามสี
ยังไงแม่ อ่าครับไหนแม่
นี่ค่ะมีทั้งสีดำสีน้ำตาลแล้วก็เป็น
น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดงนี่เลยค่ะคุณขา
โหสนิทมากแม่ผมแม่สนิทมาก
สนิทมากอันนี้เขาลดมากค่ะทุกคนค่ะหาซื้อได้ง่ายมาก
ใช่คือ gohair ตัวนี้นะครับเป็นแชมพูปิดผมขาวคือข้างในเนี่ยมันจะเป็นซองและซองเนี่ยแม่แกะดูมันจะมีถุงมือข้างในให้
อืม อือฮึ แกะเลยดีกว่ามามาคุณขาเหมือนเราสระผมเลยสระทิ้งไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีโอเคมมากๆนี่นี่ถุงมือนะจ๊ะที่รักครั้งหนึ่งเราใช้ครั้งหนึ่งพอดีเลย
นี่ นี่เป็นอย่างนี้ พอดีเลย
พอดีเลยนะคะ
พอดีถ้าใครแบบว่าผมขาวเยอะก็อาจจะสองซองก็ได้สามซองก็ได้
ใช่ วิธีการใช้งานเป็นยังไงเขามีบอกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะคะ
เออมีขั้นตอนให้หมด แล้วก็
ง่ายๆคุณขา
คือไม่ต้องกลัวผมแห้งไม่ต้องกลัวผมเสียเพราะตัวนี้เนี่ยสารบำรุงจากธรรมชาติ
ใช่
เก้า ชนิด
โอ
คือใช้แล้วเนี่ยปิดผมดำสนิท
้
แล้วก็ตัวนี้บำรุงผมให้นุ่มสลวยด้วยเพราะโกแฮเขาเด่นเรื่องบำรุงผมแม่
อืม นะคุณคะอยากบอก gohair ของเราตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยค่ะโต้ดขาหนึ่งกล่องมีหกซองนะคะในราคา สี่ร้อยสิบสี่บาทนะคะถ้าคุณซื้อสองกล่องก็เท่ากับราคาแปดร้อยยี่สิบแปด
สิบสี่บาท แปดร้อยยี่สิบ
บาทแต่ตอนนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องเราแถมให้อีกหนึ่งกล่องเป็นสามกล่องนะคะราคาเต็ม
บาท
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทคุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียงแค่แปดร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเอง
สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท แปดร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้น คุ้มมากแม่
โอ้โหถ้าถ้าอยากได้ทำไงคะคุณโต้ดขา
add ไลน์มีตัว at ด้วยนะครับ go hair at sign ข้างหน้า
อ่า at at sign ข้างหน้า
at sign go hair underscore th นะครับ
อ่า
แล้วพิมพ์เข้าไปบอกแอดมินได้เลยว่าต้องการโปรแชมพูปิดผมขาวของพี่ฮายอาภาพร
อ่า
สามารถเลือกสีได้เลย สาม สีคละสีได้หมดนะอยากได้สีไหนว่าไปซื้อ
อ่า อ่าฮะ
สอง กล่องแถมไปเลย หนึ่ง กล่องโปรโมชั่นนี้
อือฮึ
แล้วก็ถ้าใครที่แบบไม่ทันโปรนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายมาก
อือฮึ
ตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั้งหมด Big C Lotus ที่แบบว่ามีหมดเลย
ค่ะ มีหมดมีหมดสะดวกสบายมาก
มีหมดทุกที่แล้วก็ที่สำคัญระวังของลอกเลียนแบบนะทุกคน ต้องดูดีๆ Go Hair ของแท้ต้องเป็น Go Hair Original ตัวจริงเรื่องเส้นผม
อืมโปรนะจ๊ะน่ารักน่ารักนะคะซื้อสองแถมหนึ่งในราคาแปดร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นจ้ะ
ยี่สิบแปดบาท แล้วก็นี่ต้องมีไหมีโหลมีแก้ว
มีโลเออเออ
ในแก้วนี้เนี่ยมันจะมีตัวย่อให้แม่แบบจับได้ใครแม่เมานิดนึง
อะไรโต๊ด
เรียนเชิญคุณแม่
ให้แม่ล้วงนะตะแรมแทมแถมอันเดียวนะเมาหน่อยน้องสาวอีแวดเหรอ
เมาหน่อย เออสักหน่อยแม่
โอ้ยอีเปรต อีแวดเหรอหายหัวไปเลยเนี่ยนางไปทำไปทำสวนคือน้องไปทำแล้วกลับมาน้องฝ้าเป็นปื้นเลยเราต้องมานั่งรักษาฝ้าให้มันมดว่ามองไม่เห็นอีแวดสมองเล็กกว่ามดอีกพอมันปรึกษาเราก็ห้ามมันก็เลยไม่ปรึกษามันก็คิดว่ามันเก่งพอตอนนี้ก็นั่นแหละก็ไปตามภาษาของเขาบางทีเรามีงานเราเรียกมามันก็มาหน้าดำป้าเลยมึงใครมีอะไรมึงปรึกษากูก็ได้แหวดกูพูดกับมึงแค่นี้แหละ
อ่า เออ อันนี้ไม่ได้เมานะ
เปรต
ด่าอย่างเดียวเลย
ด่าเลยด่าเลย
ไม่ได้ลืมเมาไปเลยอย่างนี้เลยหน้าเคาน์เตอร์
นี่กำลังนั่งคิดอยู่นะถ้ามีผัวอีแวดจะแย่งผัวเราไหม คิดอยู่นะ
แต่โชคดีที่แม่ไม่มี
อืมโชคดีไป
ต่อแม่ไปต่อ
อุ้ยตายแล้วจะมาอีกแล้วเหรอเอากี่ใครเนี่ยเอาใครกี่คนเนี่ยยิ่งยงต้องบอกเลยว่าพี่ยงเนี่ยเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่น่ารักหลายคนถามว่าเป็นผัวเมียกันไหมเออต้องบอกเลยว่าดิฉันคงไม่เอาศิลปินหน้าเหมือนงูเห่างูเห่ามาทำผัวนะฮะ ยิ่งแก่ยิ่งเหมือนงูเห่านะพี่ยงมาดูดีๆจมูกบานๆหน้ายุ่ยๆโอ้โหงูเห่าแท้ๆเลยอ่ะคือพี่ยงเป็นพี่ชายที่น่ารักแกจะปกป้องเราเคยเมาทิ้งร่างทิ้งตัวแบบเอาตัวไม่อยู่เลยเนี่ยกินไปสองแก้วก็ชนแก้วกับใครก็ไม่รู้ว่าชนแล้วเอาไหลไหลไหลคุณขา control น้ำลายตัวเองยังเอาไม่อยู่เลยไหลยืดแบบว่ายงบอกว่าผู้ชายตอนโอ้โหหุ่นสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมโอ้โหทุกคนมาลุมกันแบบว่าอย่าอย่าอย่าน้องสาวผมทุกคนห้ามแตะต้องตัวน้องสาวผมเดี๋ยวผมจัดการเองแล้วตัวแกก็คืบกว่าแค่นั้น
ชอบมาชอบมา
สูงก็กูอยู่แค่นี้เดี๋ยวแกก็อุ้มขึ้นไปบนโรงแรมพอตื่นมาเราก็ยังแห้งอยู่เมามาเฮ้ยทีวีนี่ไม่ใช่บ้านกูนี่หว่าจำอะไรไม่ได้เลยก็เลยรู้ว่าอ๋อพี่ทิพย์มานอนเฝ้าเราเมื่อคืนพี่ยงก็กลับไปบ้าน
อืม ที่สุดน่ารักนะน่ารักนะ
น่ารักแกน่ารักมากกับเราอะน่ารักนะ
อ่ะอีกสักคนแม่อีกสักคนแม่
อีกสักคนเนาะเอาคนอีกคนเบาๆก็แล้วกันนะ
เบาๆเบาๆเซรี
สิริพร ตั๊กเป็นคนที่ทำงานดีมากเป็นคนที่บ้างานอีกคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่ถ้าเขานัดแปดโมงอีตั๊กมาตั้งแต่หกโมงหน้าฉ่ำมาเนี่ยแปดโมงเขานัดแต่งหน้าอีตั๊กหกโมงถึงหน้าฉ่ำเสร็จแล้วอีนี่ไปแปดโมงสิบนาทียังไม่ได้ทำอะไรเลยตั๊กบางครั้งมึงก็ไปช้าหน่อยก็ได้
เออ
เออ
อ่าอาภาพรนครสวรรค์เนี่ยแม่เป็นคนจังหวัดอะไร
ถามงี้นะ
มัน มันมีคนสงสัย
ถามงี้นะสุนารีราชสีมาคนจังหวัดอะไรเขาก็เอาจังหวัดมาเป็นนามสกุลไงมันจะได้จำง่ายๆ
เออ ขอสักเลขหนึ่งก่อนไปฝากให้คนดูได้แบบว่าได้ไปแบบมีกำลังใจ
เอาสองแปดสองแปด
ผลงาน
ผลงานเหรออ่าผลงานคุณขาตอนนี้กำลังจะทำช่อง
เออ
YouTube แต่ทำกับเพื่อนๆสามตัวตรงก็มีตักสุไฮ
อ่า
ปีหนึ่งเราลงไปสองคลิปแล้วนะ นะ เออเหรอ
รายการนี้ยังอยู่ปะเนี่ย
ขายออนไลน์ของฉันฉันขายออนไลน์นะคุณฉันขายทุกอย่างเลยนะเข้าไปในไลน์แอดนะคะ H I แล้วก็ S O แล้วก็เลขแปดสามตัว
เลขแปดสามตัวไปซื้อสินค้าแม่ฮายได้มีแบบเอาห้องอาหารมีทุกอย่าง
ได้เลยมีทุกอย่าง ตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือก็ไปใน Instagram ก็ H I S O มี underscore ก่อนแล้วก็ Hi ไฮโซ
แล้วทุกคนอย่าลืมโปรโมชั่นของแชมพูปิดผมขาว gohair นะครับ
นะคะฝากไว้ด้วยนะ
สองกล่องแถมหนึ่งกล่องโปรนี้หาที่ไหนก็ไม่ได้
ไม่มีแล้วจ้ะ
มีแค่ที่ ไลน์ at at sign gohair underscore th นะครับแปดร้อยยี่สิบแปดบาทได้สองกล่องแถมหนึ่งกล่องไปเลยแชมพูปิดผมขาวสามารถคลาสีได้วันนี้ก็ขอบคุณแม่ฮายมากที่มาแบบ
ยินดีมากๆเลยค่ะโต๊ดค่ะค่ะ
มาเป็นแขกให้สนุกมาก สนุกมากแล้วก็
เอาวันหน้าใหม่เอาวันหน้ามาใหม่
มาใหม่แล้วก็ขอบคุณร้านนะครับ Coffee Bean by ดาวเอกมัยสิบสองนะครับเป็นร้านโปรดของโต้ดอีกเหมือนกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการโต้ดณ์เริ่มเลอช่องของโต้ดเองแล้วก็ อี พี หน้าโต้ดจะไปเริ่มเลยกับใครฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะโต้ดขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับพี่ไฮครับแม่เชบาโชว์โชว์โชว์สักทีแม่เชบาหน่อย
บขอบคุณครับ แต่แดนแตนแตนแตนเออ
แต่แต่แต่เออ
บะบะ
วะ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 เออ
บะบะบะโอ้โหตูดตูดเรียบเลยว่ะเออตูดมีธุระทันทีเลย
ตัวอะไร
ตูดเล็กมากเลยอ่ะ เขาผอมเยอะเลยนะเนี่ยคุณดิฉันน่ะโดนแบบว่าโดนจกโดนล้วงตอนที่ไปดูหนังกลางแปลงด้วยนะโดนจกเลยจิกีอะไรแล้วนมสิล้วงมังหลังเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเราคนดูตมไปหมดเราก็ไม่ได้กูก็หนีบไว้
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนีบมือไม่ให้ออก
เดี๋ยวนะแม่นะ
หืม
คือ
เฮ้ยใครข่มขืนด้วยก็จับดูเจ็บปะวะ
เจ็บปะ
ฉันโดน จับจับแต่แต่ดูเออไม่เจ็บแสดงว่าไม่ได้โดนเอาเออนึกใจอะไรอ่ะก็เลย
ไม่เจ็บ เออ
คานเข้าไปในห้องน้ำไปอ้วกใส่ในห้องน้ำอีกชักโครกอ่ะคือมันแห้งมากอ่ะ
ไฮโซไฮโซ
ไฮโซ
at at ก่อน
แอดแอดก่อนนะคะ S O
I H I
H
H I S O
I S O ไฮโซเฮ้เบ้เฮ้เข้าไปในไลน์แอดค่ะ
ไฮโซ
S O ฮะ
ไฮโซ
ไฮโซเฮ้สี่สามสอง